เฮ้ยพวกแก เปิดเทอมเนี่ยมีเด็กใหม่ย้ายห้องด้วยแหละ จริงเรียนเก่งด้วยนะ
จริงดิงั้นแกก็คงสบายที่มีคนให้ลอก
เฮ้ยเธอเด็กใหม่เหรอ อืม ชื่ออะไรเหรอ
จ๋า
งั้นเราเป็นเพื่อนกันนะ
อืมได้สิ
สัญญาแล้วนะ
เนี่ยจ๋าตามมาบ้านเราเลยดิ
เราด้วย
เฮ้ยจ๋ากันบ้านเดิมสั่งไม่มาเมื่อวานอยู่ไหนอะ
ก็รอไปให้เปิ้ลแล้วนี่
เอาแล้วมันไม่เอาขึ้นมาทำอ่ะ
เฮ้ยแกอย่าไปทำเพื่อนมัน
เฮ้ยอ่ะกลับบ้าน
ล็อกไปก่อนดูให้เพื่อน
อังกฤษนี่ยากว่ะ
เออใช่ แม่งยากใช่ไหมเลย
เออมึงไอ้จ๋ามันกำลังถูกแอปเปิลหลอกว่ะ
เออช่างมันเล็ก อ่านต่อดีวะหมูเรา
มึงเรียกไปทั้งก็พอดี
จ๋าจำมาบ้านอังกฤษอะไร
มันเลยออกมา
ช่วงไหนที่จะทำไม่เป็น
ได้สิ
เดี๋ยวเราค่ายอะไรเลย กินต่อ
จ๋าเป็นไรวะ
อืมไม่ได้เป็นไร
จะเป็นไรกับผมหมดเราได้สู้ตัวต้นกันบ้านหมดเรา มาเยอะแล้ว
เฮ้ยทำอะไรจ๋าวะ
ไม่มันทำกันบ้านอยู่วะ
พ่อแม่ส่งมาเรียนไม่ได้ส่งมาขี้เกียจก็ทำเองหรือว่าไปทำเอง เฮ้ยแกกลับบ้านแล้วเหรอ อืมแล้วมีใครมารับยัง
ยัง
งั้นเราไปนั่งตรงนู้นกันดีไหม
อืม
ไปดิ มีอะไร
หายไปไหนมาทำไมติดต่อไม่ได้
ก็ไม่ได้หายไปไหนแค่โทรศัพท์หมดแบต
แล้วทำไม
ที่แกรู้ไหมนะที่ฉันคบกับแกเพราะว่าฉันอยากเรียนเก่งเท่านั้นแหละ
เข้าใจ ว่าเป็นเพื่อนแท้ ต้องดูแล กอดคอกันไป ไม่ใช่เพียงคบแค่ไม่กี่วัน ก็ลืมได้ แค่คนเดียว ยอมเจ็บแทนกัน ไม่ต้องการ มากมายอะไร นาทีมืดมิดเราเป็นแสงไฟ กันและกัน ที่ผ่านกันมาไม่ต้องมองตาก็เข้าใจ เกินกว่าคำว่ารัก มันมากกว่าคำว่าผูกพัน แค่พูดว่าเราเป็นเพื่อนกันเท่านั้นพอ เราต่างก็รู้กันในความหมาย ซึ่งกับคำคำนี้ วันแรกจนนาทีสุดท้าย ไม่รู้ชีวิตนี้ฟ้าจะส่งเพื่อนที่จริงใจมากี่คน ที่รู้คือตอนนี้ได้เจอแล้ว ไม่ว่าอยู่ หรือห่างกันไป เส้นทางไกล จะยังมีเราจะกี่ปัญหาจะหนักหรือเบา